สวัสดีค่ะ PODCAST วันนี้พบกับดิฉัน ดร.ขัตติยารัตนดิลก และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวร่างกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการจัดการกับผู้กระทำความผิดทางเพศและก็ที่ใช้ความรุนแรงค่ะ สำหรับความเป็นมาความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเอ่อเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ แล้วก็มีความผิดที่เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง อย่างเช่นมีการเรื่องของฆ่าข่มขืน ฆ่าหันศพ ฆ่ายัดหีบ ฆ่ายัดตู้เย็นต่างๆนานานะคะ รวมถึงเรื่องของการข่มขืนเด็กนะคะ เอ่อ มีพฤติการที่โหดเหี้ยมนะคะ บางคนอาจจะมองว่าผิดมนุษย์มนานะคะ ไม่มีใครเขาทำกัน แต่ว่าดูมันโหดเกินนะคะ หรืออีกบางกรณีก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็นได้ชัดเจนว่ามีสาเหตุมาจากความผิดปกติทางจิตบางประการ อย่างกรณีที่ไปทำร้ายคนที่เราไม่รู้จักเลยนะคะ เอามีดไปไล่แทงเด็กเป็นต้นนะคะ ซึ่ง คดีความผิดเหล่านี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของประชาชนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังส่งผลต่อเรื่องของความที่ ขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้ด้วยว่าเอ๊ะ ในเรื่องของการจับกุมในเรื่องของการที่จะบำบัดแก้ไขนะคะ หรือว่าในเรื่องของการที่จะทำยังไงเมื่อเขาออกจากเรือนจำมาแล้วเนี่ยไม่ให้เขากระทำผิดซ้ำอีก อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าในส่วนของการทำงานของกระบวนการยุติธรรมเองหรือในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะทำอย่างไรที่เราจะสามารถจัดการที่จะดูแลผู้กระทำความผิดร้ายแรงรุนแรงเหล่านี้เนี่ยไม่ให้เขากระทำผิดซ้ำไปก่อความเสียหายให้กับประชาชนได้อีกนะคะ ก็เลยมีการทำการศึกษาข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวปฏิบัติที่ดีของต่างประเทศ หรือว่าเป็นเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในคดีร้ายแรงอุกฉกรรจ์เหล่านี้ที่มีลักษณะที่เป็นเรื่องของความผิดปกติทางจิตนิดๆนะคะ หรือบางทีก็ ผิดปกติจิตเยอะๆนะคะทำยังไงที่เราทำยังไงที่จะไม่ให้เขาเนี่ย กลับกระทำผิดซ้ำอีกแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคะเราเอาเขาเข้าเรือนจำไปแล้วเป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยค่ะ ออกมาปุ๊บไม่เกินปีก็มีการกระทำความผิดที่เหมือนเดิมตามเดิมอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าข่มขืนซ้ำนะคะข่มขืนเด็กซ้ำๆเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็ได้มีการพบว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการที่จะแก้ไขฟื้นฟู หรือทำยังไงที่จะให้เขาหยุดกระทำความผิดในคดีเหล่านี้ได้อีกเนี่ยก็คือการที่มีกระบวนการหลักๆอยู่สามกระบวนการที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เหมือนเราเป็นโรคอะค่ะ เราก็ต้องวินิจฉัยให้ถูกโรคก่อนว่าเอ๊ะเป็นโรคเนี้ยเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรนะคะ แล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ พอเรารู้ว่าเป็นโรคอะไร มีสาเหตุมาจากอะไร เราก็จะมาพัฒนาวิธีการรักษา อย่างเช่น เรื่องของถ้าเป็นเราเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดัน เราก็จะให้ยารักษาโรคเหล่านั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราพบว่าเขากระทำความผิดในคดีร้ายแรง โหดเหี้ยมนะคะ เป็นเพราะเหตุอะไร เป็นเพราะเหตุของเรื่องของความผิดปกติทางจิต เป็นเรื่องของการที่เขาป่วย เรื่องของการที่ต้องรักษาอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็จะได้ออกแบบการรักษา แล้วก็รวมถึงเขายังค้นพบอีกว่า คนที่กระทำความผิดเหล่านี้เนี่ย ถ้าได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว แต่มีกระบวนการของการกำกับดูแลช่วยเหลือแก้ไขเขาอย่างต่อเนื่องในชุมชน มีมาตรการอย่างบางอย่างที่จะป้องกันไม่ให้เขาไปกระทำความผิดอีกในชุมชนได้อีกในในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ย ขาดหนทางหรือจะไม่ไปกระทำความผิดซ้ำในคดีร้ายแรงรุนแรงได้อีก แต่พอเรากลับมาดูในกฎหมายของประเทศไทยนะคะ เราถามว่า เอ๊ะ แล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันมีช่องทางหรือมันมีการอนุญาตให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ย เข้าไปดำเนินการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวินิจฉัยการจำแนกแยกโรคนะคะ รวมถึงโปรแกรมการแก้ไขต่างๆที่กำหนดได้เนี่ย แล้วก็ภายหลังการปล่อยจากเรือนจำแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปติดตามต่อเนื่องได้หรือไม่ ปรากฏว่ากฎหมายของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้อนุญาตให้ทำได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมเองก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาแก้ไขปรับปรุงกฎหมายนะคะ ในเรื่องของการที่จะออกแบบมาให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการด้านของการ ค้นพบประวัติประเมินนะคะ อย่างละเอียดก่อนที่จะมีการคำพิพากษา เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นในชั้นของพนักงานสอบสวนนะคะ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานอัยการนะคะ หรือทาง ท่านผู้พิพากษาเองก็ตามเนี่ย ท่านจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเรียกหาข้อมูลในการส่งผู้กระทำความผิดไปได้รับการประเมิน เพราะอย่างที่บอกว่าคดีความเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการฆ่าอย่างเดียว มันไม่ใช่เป็นการแค่ข่มขืนธรรมดา แต่มันมีลักษณะของความโหดเหี้ยม มีลักษณะของความผิดไปจากปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษในการจัดการกับคนพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของขั้นตอนของการได้มาซึ่งข้อมูลมาประกอบการวินิจฉัยประกอบการออกแบบการรักษา ไอ้คำว่าการออกแบบการรักษาก็คือคำพิพากษานี่เองว่าเราจะพิพากษาอย่างไรที่ทำให้คนคนนี้เนี่ยเขาได้รับการดูแลแก้ไขอย่างที่เขาควรจะได้รับเพื่อที่เขาจะได้หายจากโรคที่เขาเป็น หรือว่าอย่างน้อยก็คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะคะ ลดความเสี่ยงเหล่านี้ให้มันลดลงไปได้ แล้วก็รวมถึงกระบวนการของการติดตามเฝ้าระวังภายหลังพ้นโทษเองเนี่ยก็ ต้องมีกฎหมายที่อนุญาตให้ทำได้ ซึ่งก็เดี๋ยวในคราวหน้านะคะ ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของตัวกฎหมายนะคะ ว่าประเทศไทยปัจจุบันกฎหมายเป็นอย่างไร เอ๊ะ แล้วกฎหมายอันใหม่ที่เราพยายามที่จะเสนอเนี่ย มันจะช่วยจัดการกับคนเหล่านี้ในขั้นตอนต่างๆ อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ย อย่างไรได้บ้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในครั้งหน้านะคะ ก็จะมีมาเล่าประเด็นอย่างที่ได้ได้ได้เรียนไปแล้วนะคะ โดยสามารถที่จะติดตามได้ที่ Facebook Fanpage สำนักงานกิจการยุติธรรมหรือช่อง YouTube นะคะ Justice Channel ก็สำหรับวันนี้คงสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ